ยังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ผิดหวังไม่ยอมหมดหวัง
รายการนี้เหมาะกับคนที่ชอบดูดวงเป็นชีวิตจิตใจ ไม่เหมาะกับคนโลกสวยและคนที่รับไม่ได้กับความจริงของไพ่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทำนาย
สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ คนโสดในเดือนมิถุนายนนี้ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะเนาะอาจจะเกินครึ่งเดือนหลังไปนิดนึงนะคะ พอดีแม่หมอติดธุระเนาะโอเคค่ะเนาะ อ่ามาดูกันซิว่ายังไม่พร้อมที่จะจริงจังจะเป็นอย่างไรนะคะ ดูที่ keyword เนาะเลขหกค่ะ King หัวใจแล้วก็ Queen ดอกจิกขึ้นมานะคะ หมายถึงว่าเนี่ยเลขหกหมายถึงการรอคอยนะคะ King นี่หมายถึงคนที่จะเข้ามานะคะ เลข Queen นี่คือหมายถึงตัวเรา ก็คือตัวเราเนี่ยยังดำอยู่ยังไม่พร้อม แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขายังรอการตัดสินใจของเรา หรือยังรอคอยความสัมพันธ์จากเราอยู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ไพ่ยิปซีนะคะ ใบแรกค่ะสิบไม้เท้า The World เนาะในช่วงนี้นะคะของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงนี้ เเรามีเรื่องต้องจัดการต้องบริหารเกี่ยวกับเรื่องตัวเราเป็นอย่างมากนะคะสิบไม้เท้างานหนักงานเยอะเหนื่อยมากเลย มีแต่อะไรเข้ามาให้เราต้องจัดการเยอะแยะเต็มไปหมดในควีนไม้เท้าเห็นไหมต้องจัดแจงวางแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างนี่คืออยู่กับตัวเองคิดเกี่ยวกับตัวเองอนาคตความสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองอยากทำในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ฉันต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องความรักมากนักนะคะ คนโสดเนาะ หนึ่งดาบขึ้นมาหนึ่งไม้เท้า แน่นอนแหละว่ามีคนเข้ามานะจ๊ะไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามานะคะ ถ้าใครยังโสดสนิทจะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าเข้ามาในเวลาที่เราไม่ยังไม่ต้องการนั่นเองหรือไม่ได้โฟกัสนั่นเองเนาะหรือว่าเอ่อถ้ามีคนคุยอยู่แล้วนะคะเอ่อจะมีคนเข้ามาเนี่ยแต่หนึ่งดาบขึ้นมาเนาะยังติดขัดอยู่ยังไม่ได้จริงจังมากนัก เรายังไม่ได้รู้สึกกับเขาขนาดนั้น เรายังไม่ได้สุขจริงจังขนาดนั้นด้วย บวกกับเราเนี่ยเก้าเหรียญเรายังอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ฉันต้องการเงิน เพราะว่าตอนนี้เงินเท่านั้นที่ knock everything นะจ๊ะต้องการเงินเท่านั้นต้องพยายามหาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองห้าดาบค่ะ มีบ้างแหละที่อาจจะหันหลังกลับไปหวนคิดถึงความรักบ้าง สนใจในเรื่องความรักบ้างเนี่ยอัศวินเหรียญคนที่เข้ามาเนี่ยเออดูเป็นคนที่ดูจะจริงจังนะ ดูเป็นคนที่มีความมั่นคง ดูเป็นคนที่เขาแบบดูเหมือนจะเข้าหาเราเนี่ยเขาแบบว่าเออต้องการคำตอบจากเราจริงๆ อยากเริ่มต้นใหม่กับเราจริงๆ แต่เรานี่แหละที่ยังไม่พร้อมนั่นแหละเรายังไม่พร้อมที่จะอะไรกับเขายังไม่พร้อมที่จะนั่นนี่นู่นกับเขาไงมันเลยทำให้แบบเนี่ยสามดีสามถ้วยขึ้นมาเนาะขอเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุย เป็นคนที่ยังไม่ชัดเจน เป็นคนที่ยังแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่เป็นแค่คนคุยแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ไปก่อนนั่นเอง เป็นคนแค่บางคนแค่คิดแค่ว่าฉันเล่นๆบริหารเสน่ห์แค่นั้นแหละฉันยังไม่อยากที่จะมีใครจริงจังเพราะฉันยังอยากทำงานทำเงินของฉันอยู่ อยากต้องการทุกสิ่งทุกอย่างให้ฉันมั่นคงมากกว่านี้ก่อนแล้วดูเขาไปก่อนด้วยอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะสองดาบฉันยังไม่พร้อมที่จะจริงจังนั่นเองนะคะตาม keyword ที่แม่หมอบอกไป เนาะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็ยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจนะคะในเดือนนี้เนาะมิถุนายนนะคะใจเย็นๆกับความรักใจเย็นๆกับความรู้สึกเอางานเอาเงินของเราให้สำเร็จรุ่ร่วงไปก่อนความรักถ้ามันยังดีเขาต้องรอเราได้โอเคนะคะฝากกดติดตามกด subscribe แม่หมอด้วยนะคะเนาะแล้วมาเจอกันใหม่เดือนหน้านะจ๊ะขอบคุณสำหรับการติดตามแม่หมอนะคะขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีธนูนะคะสำหรับคนมีคู่มีแฟนความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะเนาะตาม keyword เบื้องต้นเลยนะคะผิดหวังแต่ไม่ยอมหมดหวังจะเป็นอย่างไรนะคะโอเคค่ะวันนี้มาพบกับแม่หมอเอิร์ทสปอยดวงแล้วนะคะค่ะดูที่ไพ่ยิปไอ้ไพ่ป๊อกข้างบนนะคะ keyword เลขหกเลขหกหมายถึงการรอคอยทั้งสองใบเลยไม่ว่าจะเป็นการรอเงินรอความรักรอบุตรหลานที่จะมาเกิดอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะเล็กเพราะว่าเจนี่คือคนอายุน้อยกว่าหรือบุตรบริวารได้หมดเลยนะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ คิงไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะคะในบางคู่บางท่านนะคะกำลังรอบุตรอยู่เนาะอยากที่จะให้น้องมาเกิดแย่แล้วอยากที่จะมีบุตรแย่แล้วแต่ก็ยังไม่มีสักทีอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะยังมีการคาดหวังการรอคอยอยู่นะคะบอกไว้เลยว่าหนึ่งถ้วยค่ะบางท่านบางคนบุญมาแล้วมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ภายในเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะส่วนบางคนถ้ายังไม่ได้ผิดหวังอยู่ในเดือนนี้ก็ยังต้องรอคอยไปก่อนแต่เขาบอกว่ารออย่างไม่หมดหวังนั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าหนึ่งถ้วยเนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะคะ ค่ะบางคนนะคะไพ่เดทขึ้นมาด้วยนะคะบางคนบางท่านอาจจะมีเคยมีไปแล้วแต่ว่ามีการหลุดมีการเคยทำแท้งไปอันนี้แม่หมอขออนุญาตขอความแสดงความเสียใจด้วยนะคะเนาะเพราะว่าเออมันเป็นอะไรที่บุญเรายังไม่ถึงบุญเรายังไม่ได้พอเราจะมีจริงๆก็ยังไม่ได้นั่นเองนะคะในบางคนบางท่านนะคะในเดือนนี้อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีการนั่นนี่นู่นใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเนาะยังรอคอยความสำเร็จหมายถึงการเริ่มต้นการจบที่ผ่านมานั้นมันเป็นอุปสรรคที่ผ่านมานะคะในเรื่องความรักก็เหมือนกันมันเหมือนกับว่าได้เริ่มต้นกันใหม่ได้เคลียร์ใจกันใหม่นะคะเนาะเพราะว่าเราเองอยากมีจริงๆเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องความมีลูกเนาะ แฟนเราเครียดไปแล้วแฟนเราก็จะเครียดไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเขาจะไม่เครียดแต่เขาเครียดนะเห็นเราเป็นแบบนี้นั่นนี่นู่นเราทุกข์ใจอยู่แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะส่วนถ้าไม่มีเกี่ยวกับเรื่องลูกอยากเริ่มธุรกิจใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูดและก็การตัดสินใจเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีปัญหามีปากเถียงมีปากเสียงกันเถียงกันถกเถียงกันนั่นนี่นี่นู่นทำให้แบบความรักอาจจะมีปัญหาได้และไพ่เดทขึ้นมาอาจจะบางท่านบางคนอาจจะถึงขั้นแบบอยากจะเลิกลากันหรือพูดจาแบบพูดบอกเลิกกันเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายนะคะยังไม่เลิกเนาะเพราะว่าไพ่แฮงแมนมันเป็นแค่ความคิดชั่ววูบการตัดสินใจอะไรที่มันชั่ววูบอย่าไปคิดมากคิดเลยเถิดไปถึงขั้นนั้นนะคะเนาะขอให้ควบคุมอารมณ์นะคะไม้เท้านี่ธาตุลม ดาบนี่คือธาตุไฟเนาะอารมณ์ความรู้สึกความแปรปรวนทั้งหลายจะเป็นตัวตัดสินนะจะติดขึ้นมาชั่งใจนิดนึงก่อนจะพูดอะไรตัดสินอะไรลงไปนะคะคิดให้ถี่ถ้วนนิดนึงนะคะเนาะแต่สุดท้ายก็ยังผ่านพ้นไปได้ตัดสินใจให้ดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้นะคะรออะไรก็ขอให้สมหวังนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะชอบยังไงถูกใจยังไงกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะคะนะบอกกันได้นะคะว่าตรงกับคุณยังไงนะคะขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะขอเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะขอบคุณค่ะ